3 ประเทศในยุโรปที่ยังคงดื้อไม่ยอมเลิกมาตรการโควิดทุกอย่าง ถึงแม้ว่าเกินครึ่งทวีปเขาจะเลิกกันไปแล้วก็ตาม ก็จริงๆไอ้ที่ไม่ยอมเลิกทุกอย่างเนี่ยไม่ได้มีแค่3ประเทศนะครับมีมากกว่านั้นนั่นแหละแต่แค่ว่าอันนี้มันมีข่าวไง ก็คือ3ประเทศนั้นที่จะพูดถึงในนี้ก็จะมีเยอรมนีนะครับไม่น่าเชื่อ ที่ยังคงมีมาตรการอยู่แล้วก็อิตาลีแล้วก็สเปนนะครับ ต้องบอกก่อนว่าไม่ใช่ว่าเขายังเลิกไม่หมดคือไม่ดีแย่หรืออะไรอย่างนี้ไม่ได้พูดอย่างนั้นเลยแค่จะชี้ให้เห็นถึงว่าการเลิกช้าหรือการยังเลิกไม่หมดเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นผลดี กับเรื่องของการ ว่าจะติดเชื้อน้อยลงแต่อย่างใดเลยนะเอา3ประเทศที่เลิกคือหมายถึงว่าเลิกช้าโควิดมันก็ลดช้าด้วย <laughs> กลายเป็นว่าไอ้ที่เลิกมาตรการทุกอย่างไปก่อนเนี่ยเลิกตรวจก่อนเข้าประเทศเลิกต้องโชว์ใบฉีดวัคซีนคือเลิกหมดกลายเป็นเหมือนก่อนโควิดไม่ต้องโชว์ใบฉีดวัคซีนไม่ต้องตรวจก่อนเข้าไม่ต้องกักตัวแม้แต่ในประเทศไม่ต้องใส่หน้ากากไม่ต้องมีวัคซีนพาสปอร์ตไม่ต้องบาบาอะไรทั้งสิ้นเนี่ย คนที่เขาเลิกกันไปก่อนแล้วเนี่ยสถิติโควิดเขาก็ดีเร็วนะ แต่นี่คือเอา3ประเทศที่ยังคงกังวลโควิดกันอยู่ก่อนก็คืออย่างเยอรมนีเนี่ยตอนนี้ลดลงกำลังลดลงไปเรื่อยๆโอเคแต่กราฟลดลงแต่ว่าตัวเลขก็คือยัง ประมาณ 20,000 บวกลบอยู่ แต่สังเกตว่าเขาเพิ่งจะลงแล้วก็ยังไม่ถึงพื้นสักเท่าไหร่ นี่คือประเทศที่ยังไม่ค่อยได้เลิกเท่าไหร่นะ ก็คือยังคงมีมาตรการอยู่ อย่างอิตาลีเห็นไหมก็คือลงมาแล้วก็จริงแต่ว่าก็ยังเพิ่งจะลงอ่ะยังไม่ถึงพื้นอีกเหมือนกันอ่ะ แล้วก็สเปน ลงมาแต่ไม่ถึงพื้นสักทีเสร็จแล้วก็ยังคงวนเวียนอยู่นั่นก็คือเป็นตัวบอกที่บอกว่าการที่ยังคงมีมาตรการอยู่เนี่ยมันไม่ได้ช่วยอะไรที่จะทำให้มันถึงพื้นเลย เอาประเทศที่ถึงพื้นแล้วคือเลิกทุกอย่างนะครับ3ประเทศที่ว่ามานี้เยอรมนีอิตาลีสเปนคือยังเลิกไม่หมดแต่ประเทศที่เขาเลิกกันไปก่อนตั้งเป็นเดือนๆแล้วเนี่ยอย่างเช่นสวีเดนเนี่ยเห็นไหมถึงพื้นแล้ว จากเคสที่เคย 30,000 กว่าต่อวันก็จะมาเหลือแค่300เท่านั้น บางวันไม่มี เลยด้วยซ้ำก็มี <laughs> ถึงพื้นตั้งนานแล้ว ถึงพื้นตั้งแต่ต้นเดือนมีนาแล้ว <laughs> อย่างนอร์เวย์เนี่ยถึงพื้นตั้งนานแล้วเหมือนกันเห็นไหมเลิกเร็วมันก็ถึงพื้นเร็วนี่คือเลิกช้าไง ฉะนั้นเนี่ยนอร์เวย์จากเคย 20,000 กว่าก็คือมันต้องดูจำนวนประชากรด้วยนะประชากรน้อยตัวเลขการติดเชื้อก็หมายถึงว่าแม็กซิมัมต่อวันมันก็ ที่เคยเป็นมันก็จะให้เป็นแสนเหมือนประเทศที่ประชากรเยอะก็ไม่ได้ก็นอร์เวย์ก็ถึงพื้นตั้งนานแล้วถึงพื้นตั้งแต่ ต้นเดือนเมษาแล้ว โอ้พวกนั้นมันบนมันหมายถึงว่ามันหนาว อ้าวหนาวก็ต้องทำให้แพร่ระบาดง่ายกว่าไม่ใช่หรือ สวิตเซอร์แลนด์ก็ ไม่ได้เลิกเร็วเท่า2ประเทศแรกแต่ก็เลิกมาตั้งแต่เร็วกว่า เยอรมนีอิตาลีสเปนแล้วกัน ก็กันตอนนี้ถึงพื้นแล้ว อยู่ที่ ไม่ถึงพันต่อวัน ก็สวิสเลิกเร็วกว่า3ประเทศนั้นไงก็เลยถึงพื้นเร็วกว่าไง <laughs> ฉะนั้นต้องเลิกไปมันถึงจะถึงพื้นเร็วหรือโปแลนด์นี่ถึงพื้นมาตั้งแต่กลางเดือนเมษาละ ก็โปแลนด์ก็เลิกหมดทุกอย่างเหมือนกันเป็นประเทศแรกๆที่เลิกหมด เลิกก่อนสวิตเซอร์แลนด์ซะอีกก็เลยถึงพื้นเร็วกว่า คือที่เปิดกราฟให้ดูเนี่ยเพราะว่าจะแสดงให้เห็นว่าการที่ยังไม่เลิกเนี่ยหรือยังเลิกไม่หมดเนี่ยมันก็ไม่ได้ทำให้แบบว่าช่วยป้องกันโควิดอะไรได้มากนักเลยแต่เขาก็ยังดื้อดึงนะครับก็เลยใช้หัวข้อว่า3ประเทศในยุโรปที่ยังดื้อก็คือดื้อจริงๆไม่เลิกก็มันก็ไม่ได้ลดสักหน่อย ครับแต่ย้ำอีกทีนึงไม่ได้หมายความว่าการเข้าประเทศเขายังคงเข้มงวดหรืออะไรนะ ถ้าไม่เลิกก็คือมีอยู่2แบบคือ ของยุโรปตอนนี้เท่าที่อ่านมาตรการมาถ้า เลิกก็คือเลิกหมด อย่างที่บอกใบฉีดวัคซีนก็ไม่ต้องโชว์ตรวจโควิดก่อนเข้าก็ไม่ต้องทำ แล้วก็ไม่มีอะไรทั้งสิ้นหลังจากเข้ามามาตรการในประเทศไม่มีไม่ต้องใส่หน้ากากอะไรนี่คือเลิกหมดแต่ที่ยังเลิกไม่หมดก็คือให้เป็นทางเลือก อย่าง3ประเทศนี้ก็จะคล้ายๆกันให้เป็นทางเลือกถ้าคุณได้ฉีดวัคซีนแล้ว ก็คือโชว์ใบฉีดวัคซีนอย่างเดียว จบไม่ต้องตรวจ แต่ถ้าคุณยังไม่ฉีดวัคซีนคุณก็ตรวจก่อนเข้า หรือบางประเทศอาจจะเข้มงวดว่าไม่ฉีดวัคซีนก็จะต้องมีเหตุความจำเป็นอย่างเช่น เยอรมนีนี่ก็ใช่ อันนี้แหละที่ค่อนข้างเข้มงวด เยอรมนีไม่ได้ฉีดวัคซีนก็ต้องมีเหตุความจำเป็นอย่างเช่นเยี่ยมแฟนเยี่ยมครอบครัว สเปนก็ด้วย รู้สึกอิตาลีก็ด้วยมั้ง ก็คือมันจะง่ายเขาจะให้ง่ายขึ้นสำหรับคนฉีดวัคซีนเฉยๆคนไม่ฉีดก็จะยังยากอยู่ ฉะนั้นนี่แหละคือความที่ยังขี้กังวลโควิดกันอยู่นะครับ อย่างประเทศแรกนี้ก็คือเยอรมนีนะครับก็จะเป็นการอธิบายเงื่อนไขการเข้าเยอรมนี เพราะว่าตอนนี้คือยุโรปก็คือเริ่มจะเข้าสู่หน้าร้อนแล้วตอนนี้ร้อนตับแตกมากก็คือตอนนี้อัพอยู่ที่ฝรั่งเศสบางวันเกือบจะถึง30องศาเลย ซึ่งพอเรามาถึงที่ฝรั่งเศสเนี่ยเขาก็ไม่ได้มีอะไรแล้วนะเข้าซูเปอร์มาร์เก็ตไม่มีใครใส่หน้ากากอยู่บนรถไม่มีใครใส่หน้ากากแต่เรื่องของการเข้าประเทศยังคงมีกฎระเบียบอยู่บ้าง ไม่รู้ของเยอรมนีตอนนี้เป็นยังไงนะครับก็คือเข้าซูเปอร์หรือว่าขึ้นรถสาธารณะยังต้องใส่อยู่ไหม แต่ที่แน่ๆ outdoor กลางแจ้งคงไม่ได้ใส่อยู่แล้วแน่นอน ตอนนี้เริ่มเข้าสู่หน้าร้อนแล้วเนี่ยก็คือจริงๆควรจะต้องรีบเลิกไปให้หมดใช่ไหมแล้วไว้ จะใกล้จะเข้าหน้าหนาวแล้วเป็นยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่แต่ก็เยอรมนีก็ยังคง มีกฎระเบียบในประเทศเกี่ยวกับโควิดอยู่บ้างนะครับ ก็คือตอนนี้การเข้าประเทศเยอรมนีนะครับทุกคนที่อายุมากกว่า12ตั้งแต่12ปีขึ้นไป อ๋อมากกว่า12ปีสิมากกว่า12ปีก็คือจะต้องมีโชว์หลักฐานอย่างใดอย่างหนึ่งก็คือใบฉีดวัคซีน หรือฟื้นตัวจากโควิดหรือผลตรวจโควิด แต่สำหรับเฉพาะเดินทางจากไทยเนี่ยก็คือเราบอกไปแล้วก็คือ ถ้าไม่ได้ฉีดวัคซีนก็ต้องมีเหตุผลความจำเป็นด้วย อ่านประโยคนี้แล้วเกือบจะเข้าใจผิด ทุกคนที่อายุมากกว่า 12 หรือ 12 ขึ้นไปวะเนี่ยกำกวมก็คือจะต้องมีหลักฐานอะไรเกี่ยวกับโควิดสักอย่างหนึ่งเมื่อมาถึงเยอรมนีเมื่อจะเข้าเยอรมนี ก็คืออย่างเช่นเป็น negative test ผลตรวจที่เป็นลบหรือ ก็คือเอาแค่อย่างเดียวหรือฟื้นตัวจากโควิดหรือ หลักฐานการฉีดวัคซีนเมื่อเข้าสู่เยอรมนีอย่าลืมนะครับว่ามีการหมดอายุของใบฉีดวัคซีนด้วย ก็คือจากเข็มสุดท้ายจะได้ไม่เกิน270วัน จริงๆแล้วเขาบอกว่าเยอรมนีตั้งใจจะผ่อนคลายกฎระเบียบไปมากกว่าเดิมอีก ในเดือนที่ผ่านมาคือคิดไว้ ก่อนหน้านี้แล้วแต่ว่า สุดท้ายก็ตัดสินใจจะเลื่อนออกไปอีกให้จนถึงสิ้นเดือนนี้ แล้วค่อยว่ากันใหม่ แล้วก็กระทรวงสาธารณสุขของเยอรมนียังคงยืนยันว่า เอกสารเกี่ยวกับโควิดของทุกคนเนี่ยจะต้องมีระยะเวลา คงหมายถึงว่าต้องมีวันหมดอายุด้วยอย่างที่บอกนะสำหรับวัคซีนเข็มสุดท้าย สมัยนี้เขาเรียกวัคซีนครบ2โดสเนี่ยเป็น primary vaccination ไปซะแล้วนะครับ เป็นการฉีดวัคซีนเบื้องต้นของ2โดสเนี่ยนะคือการฉีดวัคซีนเบื้องต้น ก็คือเขาให้เยอรมนีให้แค่ไม่เกิน180วันเองด้วยนะ6เดือนด้วยนะ <laughs> แล้วเขาจะยกเว้นให้เรื่องของวันหมดอายุสำหรับคนที่ฉีด booster หมายความว่าตอนนี้คนฉีด booster ยังไม่มีหมดอายุวงเล็บคนทั่วโลกเขาก็เพิ่งจะฉีดกันไม่คงยังไม่ถึงครึ่งปีหรอกมั้งที่ส่วนใหญ่ฉีด booster เนี่ยฉะนั้นก็คงไม่ได้มีปัญหาอะไร แล้วก็อย่าลืมว่าวัคซีนที่เยอรมนีรับรองก็ยังคงเหมือนเดิม ไฟเซอร์โมเดอร์นาแอสตราแล้วก็จอห์นสัน มีโนวาแว็กซ์เพิ่มแต่ไม่มีซีโนนะครับฉะนั้นใครจะเข้าเยอรมนี ถ้าฉีดซีโนทั้งสองอย่างมาเนี่ยก็จะต้องไปเติมไปฉีดเป็น mRNA ให้ครบ2เข็มถึงจะได้ รวมทั้งแอสตราเซเนกาด้วย ก็คือฉีดไข้ฉีดอะไรกันไปแต่ว่าเรื่องของวัคซีนซีโนทั้งสองอย่างนี้ไม่นับ ก็คือเยอรมนียังคงขี้กังวลโควิดอยู่ถึงแม้ว่า จะมีอัตราการฉีดวัคซีนในประเทศที่สูงขึ้นแล้วก็ตามแต่ก็มีคนคาดหวังว่าในเดือนถัดไปก็คงจะผ่อนคลายกฎระเบียบลงอีก เนี่ยถึงแม้ว่าผู้ใหญ่ถึง 92.9% ของผู้ใหญ่จะได้ฉีดวัคซีน primary vaccination ก็คือ2โดสนั่นแหละเขาเรียก primary ไปแล้ว ฉีดวัคซีนครบถ้วน2เข็มแล้วเนี่ยถึง90กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็ยังคงไม่พอใจ แล้วก็ booster ฉีดไปแล้วถึง 71% กว่า สูงขนาดนี้แล้วก็จะยังไม่พอใจ แล้วก็มาต่ออีก2ประเทศนะครับมาพร้อมกันสเปนและอิตาลีก็จะยังดื้อไม่ทำตามที่ EU แนะนำ เพราะว่า EU ก็คือ แนะนำว่าไม่ต้องใส่หน้ากากบนเครื่องบินแล้ว แต่พูดถึงการเข้าประเทศเนี่ย2ประเทศนี้ก็จะคล้ายกันอย่างที่บอกนะก็คือถ้าเกิดว่าเราได้ฉีดวัคซีนแล้วก็คือพ้นจากทุกสิ่ง ก็ยังไม่ได้นับ booster หรืออะไรนะครับก็ยังไม่ได้บังคับแต่แค่ว่ามีวันหมดอายุไม่เกิน270วันเท่านั้นเอง แต่ถ้าเกิดยังไม่ฉีดวัคซีนนั่นแหละที่จะต้อง มีเงื่อนไขในการเข้าประเทศอยู่ ก็คือถึงแม้ว่าทาง EU จะแนะนำไปตั้งแต่ 16 พฤษภา ก็คือไม่ต้องใส่หน้ากากเลยแม้กระทั่งอยู่บนเครื่องบินก็ตามแต่ว่า2ประเทศก็คือสเปนกับอิตาลีก็จะยังคงไม่ทำตาม เหมือนกับว่าการจิตตกของที่ยังคงจิตตกของอิตาลีอยู่เนี่ยก็คือ เพราะว่าเป็นประเทศแรกๆที่ได้รับผลกระทบจากโควิดแล้วก็ เหมือนจะ สถานการณ์รุนแรงกว่าประเทศอื่นแต่ว่าพอเวลาผ่านมาเนี่ยเราเคยดูตัวเลขมาแล้วประเทศอื่นพอมีการแพร่ระบาดไปก็ได้รับผลกระทบหนักไม่แพ้กันแต่อิตาลีเหมือนว่าโดนก่อนไงก็เลยแบบว่ายังคงฝังใจอยู่ สเปนเองก็เหมือนกันก็คือปฏิเสธที่จะเข้าร่วม การยกเลิกทุกสิ่งทุกอย่างที่ทาง EU ได้หรือที่ประเทศอื่นๆเขาได้ เลิกกันไปเนี่ยคือน่าจะเกือบครึ่งของยุโรปเนี่ยเขาเลิกมาตรการไปเกือบหมดก็เหลือแต่เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นประเทศดังๆทั้งนั้นเลยที่จะยังคงรักษามาตรการเอาไว้ มันสลับข้างกันไหมกลายเป็นว่าประเทศที่น่าจะนำก่อนคนอื่นเขากลับกลายเป็นว่า คือไม่ใช่ว่าเขาไม่ได้เลิกเขาเลิกแต่ว่าเขายังไม่เลิกหมดไงใช่ไหมเลิกหมด ก็คือกลายเป็นประเทศทางสแกนดิเนเวียนแล้วก็ UK แล้วก็ทางประเทศทางด้านตะวันออกแทนซะมากกว่าแต่ประเทศตอนกลางกับตอนตะวันตกเนี่ยยังไม่ค่อยยอมเลิกกัน มันสลับสถานการณ์กันกับช่วงแรกๆเพราะว่าตอนก่อนมีวัคซีนเนี่ยก็คือประเทศพวกนี้นั่นแหละที่ผ่อนคลายก่อนถ้าตอนปี 20 ถ้ายังจำกันได้ที่ยุโรปปิดไปหลายเดือนแล้วก็อยู่ดีก็ เปิดมาให้เข้าเฉพาะบางกลุ่มซึ่งตอนนั้นท่องเที่ยวยังไม่ได้ก็คือจะได้คนที่ไป เยี่ยมเยียนครอบครัวหรือแฟนใช่ไหมประเทศตะวันตกนี่แหละ เนี่ยพวกนี้แหละเยอรมนีสเปน แล้วก็อื่นๆเนี่ยแหละเขาก็เปิดก่อน แต่ในขณะที่ประเทศทางตะวันออกทั้งหลายหรือทางตอนบน <laughs> ก็ตามก็ยังไม่ค่อยยอมเปิด แต่ว่าพอมีวัคซีนปุ๊บกลับกลายเป็นสลับข้างกัน ก็คือประเทศที่เคยยอมเปิดก่อนให้บางกลุ่มเข้าช่วงแรกๆกลับกลายเป็นว่ายังไม่ยอมเลิกมาตรการให้หมดซะอย่างนั้น แต่ขณะที่ประเทศที่เขาเปิดช้าพอเปิดแล้วเขาก็เลิกกันหมด ก็คือก็ไม่ใช่ว่า2ประเทศนี้ไม่ได้ยกเลิกอะไรนะครับก็อย่างที่บอกคือการเข้าประเทศถ้าฉีดวัคซีนแล้วก็โอเคโชว์ใบฉีดวัคซีนเฉยๆกฎระเบียบที่เข้มงวดหลายอย่างได้ถูกยกเลิกไปก็จริงแต่ว่ายังคง conservative คือเข้มงวดเกี่ยวกับเรื่องของการใส่หน้ากากอยู่ก็คือยังไม่ยอมเปลี่ยน แล้วจะบอกว่าด้วยความที่สเปนอิตาลีอยู่ทางตอนล่างของยุโรปเนี่ยมันจะร้อนกว่าประเทศอื่นเขาด้วยนะ <laughs> ฉะนั้นไอ้กลายเป็นว่าใส่หน้ากากแล้วทรมานกว่าประเทศอื่นเนี่ยแต่กลับยังคงให้ใส่อยู่ ก็สเปนเขาบอกว่าการผ่อนคลายอะไรต่างๆของเขาเนี่ยจะค่อยๆเป็นค่อยๆไป นะไม่รู้เรียนแบบไม่หรือไม่รู้คล้ายใครที่แบบว่า แค่จะให้เป็นโรคประจำถิ่นก็ ลีลามากก็คือ นึกว่าจะประกาศแล้วก็คือทีเดียวทั้งประเทศกลับกลายเป็นว่าไปเริ่มที่พื้นที่ท่องเที่ยวก่อนนะครับก็คือประเทศ ไหนประเทศหนึ่งแถบนี้แหละ <laughs> สเปนบอกว่าจะค่อยๆเลิกเหมือนกันทีละจิตทีละจิต ก็คือตอนนี้คนที่จะเข้าสเปนกับอิตาลีถ้าเกิดยังไม่ฉีดวัคซีน ก็เรียกได้ว่า ยากเพราะจะต้องมีเหตุความจำเป็นเท่านั้นแล้วต้องตรวจโควิดก่อนเข้าด้วยคือทั้งมีเหตุความจำเป็นและต้องตรวจโควิดก่อนเข้า ก็เหมือนกับเยอรมนีที่พูดตอนต้นแต่ในขณะที่คนฉีดวัคซีนก็คือแค่โชว์ใบฉีดวัคซีนเท่านั้น ก็เรื่องของการบังคับใส่หน้ากากเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าให้ใส่ตลอดเวลานะครับก็ คือส่วนใหญ่ก็ให้เลิกนั่นแหละแต่ยังคงมีอยู่บ้างไงในพื้นที่ร่มหลายพื้นที่ในสเปนก็ไม่ได้บังคับให้ใส่ คือมันเป็นแบบว่าถ้าคุณยังเลิกไม่หมดเนี่ยนะคนเขาก็ยังคง ไม่ชัวร์ไงฉะนั้นเวลาออกไปที่ไหนเนี่ยก็เขาก็ยังจำเป็นต้องพกหน้ากากไปอยู่ใช่ไหมไม่เหมือนประเทศที่เลิกหมดเนี่ยฉะนั้นเราชัวร์เลยใช่ไหมว่าออกไปแล้วเราไม่ต้องเอาหน้ากากไปเลยเพราะว่าเขาบอกว่าเขาเลิกหมดทุกอย่างอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้ายังเลิกไม่หมดเนี่ยก็ต้องใส่หรือเปล่า ต้องคอยมาสังเกตคนอื่นว่าเขาใส่ไหมถ้าเห็นคนอื่นไม่ใส่เราถึงจะไม่ใส่ตามได้อย่างเงี้ย ในนี้บอกว่าอย่างบางประเทศที่เคยเข้มงวดคล้ายๆกันอย่างเช่นฝรั่งเศสเนี่ย พอ EU ให้คำแนะนำว่าไม่ต้องใส่หน้ากากแล้วปุ๊บเนี่ยฝรั่งเศสนี่เปลี่ยนอย่างรวดเร็วเลยฉะนั้นเที่ยวบินของที่เข้าและออกฝรั่งเศสก็ไม่ต้องใส่หน้ากาก ก็คือถ้ายังไม่มีความสามัคคีกันอยู่อย่างเงี้ยก็ มันก็ทำให้อันอย่างตัวอย่างนี้คือต่อให้ฝรั่งเศสบอกว่าไม่ต้องใส่หน้ากากเมื่ออยู่บนเครื่องบินแล้วแต่ว่าเที่ยวบินจาก ปารีสไปมาดริดเนี่ยก็ยังคงต้องใส่เพราะว่าปลายทางคือสเปนเขายังบังคับให้ใส่อยู่ไงฉะนั้นก็เลยมันก็เลยยังคงสร้างความสับสนให้กับผู้คนเอ้ยตกลงต้องใส่ไม่ต้องใส่อะไรอย่างเงี้ยความจริงคือควรจะต้องเลิกให้หมดเหมือนกันทั้งทวีป ก็คือประเทศที่เขายังไม่ค่อยได้เลิกมาตรการทั้งหมดเนี่ยอย่างเยอรมนีสเปนหรือ อิตาลีเนี่ยก็คาดหวังว่าจะเลิก ทุกอย่างเหมือนกับประเทศอื่นเขาภายใน 15 มิถุนายนนะครับ ก็คือยังไงก็ตามก่อนเข้าหน้าร้อนเต็มตัวก็จะต้องเลิกให้หมด ก็มารอดูกันว่าเขาจะเลิกไหม เพราะว่ามันจะอะไรนั่งหนากับเรื่องการต้องใส่หรือไม่ต้องใส่หน้ากาก เพราะว่ามันก็จะตราบใดที่ยังเลิกไม่หมด มันก็จะยัง คงสร้างความสับสนอยู่ไง ว่า จะไปไหนเราต้องเช็ค อะไรไหมก่อนไปว่าเขายังมีความเข้มงวดอะไรหรือเปล่าอย่างเงี้ย การเดินทางก็จะยังไม่ฟื้นฟูเต็มที่ถ้ายังไม่พร้อมใจกันเลิกให้หมด ครับ ก็ทุกคนฟังแล้วคิดเห็นยังไงกันบ้าง ก็คอมเมนต์ได้ที่ใต้วิดีโอนะครับ ขอบคุณที่รับฟังนะครับ